เดี๋ยวจะมาถ่ายช่วงนึงที่ว่ามันมันสูงขึ้นนะ แล้วเวลามันได้ลมแล้วมันจะพลิ้ว
ในแนวนี้
ส่งก่อนเลยยูทูบเบอร์
นี่
ไงล่ะทีมงานเรา
กดไลค์ได้เลยกดไลค์ได้เลย
สบายผมผมสบายอยู่แล้ว
ครับ
โอ้ได้เลยเดี๋ยวไม่ ทำคอนเทนต์อะไรนะนี่แห้งเกษตรกรดี
I love you
ไงล่ะพี่น้องทั้งหลายบ้านตรังเดี๋ยวจะได้เห็นยูทูบเบอร์ต่อไปจะมีแล้ว
เด่นแห่งบ้านตรัง
จะมีร้านมีอะไร
โอ้ชีวิตแบบนี้แหละ ที่ใฝ่หา โอ้โห จะสารากลางน้ำสักหน่อยนะหืม
ครับ
ไปข้างบ่อปลานี่บ่อปลา
มาถ่ายเนี่ยอยู่ ถ่ายที่นี่คือทุ่งนาของของชาวบ้านของเด็ก
สวยสวยครับเขียวเลย
ที่กำลังดำนาบ้างอะที่ยังกำลังดำที่ดำเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะนี้สีนาสีข้าวจะไม่เหมือนกัน
โอ้
ไอ้ที่มันโอเคดำแล้วมันฟื้นแล้วมันจะเขียวไอ้ที่กำลังดำอยู่แล้วก็กำลังจะฟื้นสีมันอีกสีนึง มันจะเป็นอย่างนี้
โอ้โอ้คือคือหลังจากถอนกล้ามามามาดำเนี่ยมัน
ใช่ใช่ถอนกล้าเนี่ยถอนกล้ามันมันมันเหมือนกับมันช้ำรากอ่ะ
รากยังไม่เดินนะฮะเหลืองๆหน่อยนะพอรากเดินปุ๊บก็
อ่ารากยังไม่เดิน อ่ารากเดินปุ๊บมันก็จะ
เขียวเลย
เร่งเขียวแล้วของมันสวยแล้วทีนี้
โอ้
ไอ้นี่คือเราเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้สำหรับ
ครับครับ
สำหรับต้นข้าวที่
ที่สวยที่สวยสวยมากเลยสวยมากครับ โอ้หน้าหน้าเขียวข้าวน่าสวยนะเหลืองสีทองเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือเดี๋ยวจะมาถ่ายช่วงนึงที่ว่ามันมันสูงขึ้นนะ แล้วเวลามันได้ลมแล้วมันจะพลิ้ว
โอ้ยงามงามงาม
สวยสวย สวยมาก
สวยมากสวยมาก
ก็เหลืออีกแค่นั้นที่ว่ายังกำลังดำอยู่ตอนนี้
โอ้ ไม่ค่อยมีนาล้างในบ้านตรังเนี่ย
ไม่ คือนาล้างส่วนมากเขาจะทำกันหมดแล้วตอนนี้จะทำกันหมดแล้วเพราะว่าคนที่ไปทำทำงานเป็นข้าราชการหรือว่าทำงานที่อื่นเกษียณแล้วเขาจะกลับบ้านแล้ว
อืม อืมใช่แบบนี้เนี่ยมั่นคงกว่า
อ่าจะกลับบ้านกันแล้ว อ่าใช่
เนาะ
คือจากนาล้างตอนนี้ก็จะไม่มีแล้วแต่เราเราเราจะฟื้นนาล้างเป็นนาข้าวกันหมด
อืม ครับครับครับคุ้มครับเสียดายเสียดายเงินอยู่ในดินนะรอคนที่ว่า
อืม ใช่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 เพราะว่าเพราะว่าเราต้องกินข้าวทุกวันอะ
ปรับปรุงแล้วก็เอามา ฟาร์ม เออใช่
อะไรก็ช่างถ้าไม่มีข้าวเราอดตายคนไทยใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมีข้าวกิน
อืม
ยิ่งมาอยู่บ้านนอกเนี่ย มีข้าวกินปุ๊บอะไรก็กินได้มีปลา
ครับ
มีผักมีแล้วกินได้สบายสบายใช่ไหม
ครบเลย
เออมันครบอยู่แล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปไปซื้ออะไรมากมาย
ไม่ต้องไปไฟฟ้าอะไรมากในเมืองอะ อืม
แบบธรรมชาติธรรมชาติปลูกผักกินเองไม่ต้องใช้สารเคมี
ครับครับ
สบายเลย
โอ้สบายเลยสบาย
แล้วอากาศก็บริสุทธิ์ด้วยผมเคยอยู่กรุงเทพมาเนี่ยผมทำงานใส่แว่นนะ
บรรยากาศน่าอยู่ โอ
ผมมาอยู่ที่นี่ผมไม่ใส่แว่นเลยผมสบายสบาย
้
จริง
<laughs>
สี่สี่ปีละสี่ปีสี่ปีไม่สี่ปีที่เกษียณมาแล้วเพิ่งกลับมาอยู่นี่ได้ปีกว่าเกือบสองปี
กลับมาอยู่สี่ปีแล้ว โอ
เมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพ
้ เราอยู่แถวไหนฮะเทพเนี่ย
ก็อยู่แถวไอ้สาธุประดิษฐ์
สาธุบัณฑิตเหรอฮะ
สาธุประดิษฐ์
เรียบแม่น้ำเจ้าพระยานะ
นั่นแหละเขต
โอ้
เขตยานาวานะ
โอ้ก็ก็น่า
ใช่
สมมติมากครับคนที่ว่าคนทำงานอยู่ภาคอื่นเยอะเนี่ยพอ
เออ
พออายุหลักสี่ขึ้นมาก็จะเริ่มคิดอยากกลับมาอยู่บ้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่ผมก็คิดอยู่บ้านนะจริงๆผม ผมมีแฟนอยู่นี่ผมไม่ใช่คนที่นี่
อ๋ออ๋อคนคนคน
ผมเป็นคนเหนือเป็นคนเหนือ
อ๋อ
เป็นคนที่ต่างจังหวัด แฟนผมเป็นคนที่นี่เขาเป็นครูอยู่กรุงเทพนั่นแหละ
อ๋อ
เกษียณมาก็มาทำนาไอเราก็ตามเข้ามาทีหลัง
โอ้แจ่ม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 
อืม
สวยครับสวยครับ
ใช่
เออ
นั่นแหละ
เออเออ
ไม่ใช่ไอการว่ารับรับราชการว่าจะเป็นอะไรก็ช่างเมื่อเกษียณแล้วก็ต้องกลับมา
ใช่ใช่ใช่
เเราก็ต้องมีมีอาชีพทำทำไมงั้นนะอยู่ไม่ได้หรอกมันเหงา
ใช่
คนเกษียณแล้วว่ามันเหงา เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรทำแต่เราเราทำหนักหน่อย
แต่มาเลยทำนะเล็กน้อยยังได้ก็สบายสบายสบาย
อืม แต่ผมก็ทำยี่สิบไร่อะ
ไม่น้อยฮะเนี่ย <laughs> ไม่น้อยนะ
ยี่สิบไร่ยี่สิบไร่
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย
เพราะลูกยังเรียนอยู่ไงเราต้องทำอ่ะเพราะลูกยังเรียนอยู่
อ๋อ อืมอืมอืม
ลูกยังเรียนอยู่มกรุงเทพที่ที่กรุงเทพนะ
โอ้
ปีนี้ปีสี่แล้วจบปีนี้
โอ้สบายแล้วฮะจบเนี่ย
เออก็ปีสุดท้ายแล้วแต่ว่ามันก็โอเคอะจบ มกรุงเทพก็รู้รู้อยู่ว่ามันมันมันก็แพงนะ
เออ ค่าใช้จ่ายสูงธรรมดา
อ่าค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม อืม